บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน วะบิฮินัสตะอีน ลาฮาวลาวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอาลีลอาซีม ร็อบบิชเราะห์ลีศอดรีวะยัสซิรลีอัมรี วะฮลุลอุกดะตัมมินลิซานียัฟกะฮูกอลี ร็อบบิซิดนาอิลมันวะรซุกนาฟะฮมัน อัมมาบะอด อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ หะดีษวลบทในเดือนเราะมฎอน หะดีษที่ ยี่สิบเอ็ด ว่าด้วยการขมักเขม้นในช่วงสิบคืนสุดท้าย อันอาอิชะตะรอฎิยัลลอฮุอันฮากอลัตกานันนบีศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมอิซาดะคอลัลอัชรุอะฮยัลไลล วะอัยกซอะฮละฮูวะจัดดะวะชัดดัลมิอซร มุตตะฟะกุนอะลัยฮิ วะฟีริวายะติลมุสลิมกานะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ยะจตะฮิดุฟิลอัชริลอาวาคิรมาลายะจตะฮิดุฟีฆอยริฮ์ความว่ารายงานจากท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเล่าว่าเมื่อเข้าสู่ช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนเราะมฎอนท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ก็จะฟื้นฟูค่ำคืนให้มีชีวิตชีวาและท่านจะปลุกครอบครัวของท่านให้ตื่นขึ้น และท่านมีความกระฉับกระเฉงและหนักแน่นในการทำอิบาดะห์บันทึกโดยบุคอรีและมุสลิม และสำนวนที่บันทึก โดยอิหม่ามมุสลิม ระบุว่าท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ขมักเขม้นในช่วงสิบคืนสุดท้าย อันเป็นการขมักเขม้นที่ไม่เหมือนวันอื่นๆหะดีษบทนี้ชี้ให้เห็นถึงว่าสิบคืนสุดท้ายของเดือนเราะมฎอนนั้นมีความพิเศษกว่าเดือนอื่นๆโดยการเพิ่มความเชื่อฟังต่ออัลลอฮ์หรือความตออะห์ต่ออัลลอฮ์ แล้วก็การทำอิบาดะห์มากๆไม่ว่าจะเป็นการละหมาดไม่ว่าจะเป็นการรำลึกถึงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาและการอ่านอัลกุรอาน ในหะดีษข้างต้นที่ท่านหญิงอาอิชะห์ได้รายงานมานั้น ได้ให้เห็นถึงสี่คุณลักษณะด้วยกัน ที่ท่านนบีของเรานั้นได้เป็นแบบอย่างหรือแนวทางให้กับเราไว้คุณลักษณะแรกก็คืออะฮยัลไลล การทำให้กลางคืนนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นมาดังนั้น การมีชีวิตชีวาของกลางคืนนั้นก็คือหมายถึงการไม่หลับไม่นอนดังนั้นการทำให้กลางคืนนั้นมีชีวิตชีวาขึ้นก็ด้วยกับการการเชื่อฟังต่ออัลเลาะห์และการทำให้ จิตวิญญาณของเรานั้นมีชีวิตชีวาด้วยกับ การที่ไม่หลับไม่นอนในกลางคืนนั้นเพราะว่าการนอนเป็นพี่น้องของความตายหรือเป็นแขนงหนึ่งเป็นชนิดหนึ่งของความตายนะครับที่กล่าวมาข้างต้นการทำให้กลางคืนนั้นมีชีวิตชีวาหมายถึง การทำให้กลางคืนนั้นมีชีวิตชีวาด้วยกับการดำรงละหมาด การอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลกและอีกหะดีษหนึ่ง ซึ่งเหมือนจะมาขัดแย้งกับหะดีษข้างต้นที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้ตำหนิ ห้ามการละหมาดแบบละหมาดตลอดทั้งคืนติดต่อกันจนตลอดปีซึ่งปรากฏอยู่ในหะดีษของท่านอับดุลลอฮ์อิบนุอัมรอฎิยัลลอฮุอันฮุมาดังนั้นนักวิชาการก็มีมุมมองว่าหะดีษบทนี้นั้นไม่ได้มี การขัดแย้งกับหะดีษข้างต้นที่ท่านหญิงไอชาได้รายงานมุมมองที่หนึ่งก็คือการห้ามของท่านนบีในหะดีษเนี่ย ว่าห้ามยืนละหมาดตลอดทั้งคืนนี้หมายถึง อย่าทำจน ต่อเนื่องกันตลอดทั้งปี อันนี้คือมุมมองแรก ที่นบีห้าม แล้วก็สอง ในการที่หะดีษต้นแรกก็คือการทำให้กลางคืนนั้นมีชีวิตชีวานั้นคือกลางคืนส่วนใหญ่ไม่ใช่ทั้งหมด นะครับ ซึ่งก็มีหลักฐานมาสนับสนุนใน มุมมองนี้ก็คือคำพูดของท่านอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮา ฉันไม่เคยเห็นท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมยืนละหมาดในกลางคืนจนกระทั่งเช้าเลย เพราะฉะนั้นหะดีษสองบทนี้ไม่ได้ขัดแย้งกันถ้าจะ ละหมาดในสิบคืนสุดท้ายไม่ใช่ปัญหาแต่ที่ท่านนบีห้ามในหะดีษที่สองก็คือห้าม ทำต่อเนื่องตลอดทั้งปีถ้าจะทำบางช่วงแล้วก็หยุดไม่มีปัญหา นะครับคนละลักษณะที่สองที่ได้จากหะดีษที่ท่านหญิงไอชาได้รายงานถึงคำว่าไอกอซออะฮ์ละฮูคือทำให้ครอบครัวของท่านนบีนั้นตื่นหมายถึงบรรดาภรรยาที่สามารถละหมาดได้ไม่มีไม่มีเฮดไม่มีนิฟาสนะครับก็คือตัวสะอาด สามารถที่จะทำการละหมาดได้เพื่อที่จะมีส่วนร่วมในการโฉกฉวยความดี ในการที่จะรำลึกถึงอัลลอฮ์ ในการทำอิบาดะห์ในช่วงเวลาที่จำเริญนี้นะครับนี่คือคุณลักษณะที่สองคุณลักษณะที่สามที่เราได้จากหะดีษนี้ก็คือคำว่าวะจัดดะก็หมายถึงอิจตะฮะดะ การขมักเขม้นในการทำอิบาดะห์โดยการเพิ่มอิบาดะห์ให้มากโดยการเพิ่มอิบาดะห์ให้มากกว่าในยี่สิบคืนแรกยี่สิบวันแรกดังกล่าวนี้เพราะว่าในสิบคืนสุดท้ายนั้นนะมีอยู่วันหนึ่งที่ประเสริฐก็คือไลลาตุลกอดซึ่งดีกว่าพันเดือน แล้วก็คุณลักษณะสุดท้ายที่เราได้จากหะดีษก็คือวะชัดดัลมิซะรคำนี้หมายถึง จัดดะหรือ อิจตะฮะดะ ก็หมายถึงการขมักเขม้นฟิลอิบาดะห์ในการทำอิบาดะห์ผู้คนที่ทำอิบาดะห์ ในสิบคืนสุดท้ายเนี่ยก็หวัง ว่าจะได้พบเจอกับไลลาตุลกอดในสภาพที่ผู้คนนั้นได้ ดำรงละหมาดอยู่โดยที่พวกเราหวังว่าจะได้พบเจอกับคืนไลลาตุลกอดนะครับในสภาพที่พวกเรานั้นได้ดำรงละหมาดเพื่อ อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้เป็นเจ้าแห่งสากลโลก นะครับและเราก็ แล้วเราก็จะได้รับอภัยโทษ ในบาปต่างๆที่เรานั้นได้ทำมาก่อนหน้านี้ดังนั้นจำเป็นต่อมุสลิม ในการที่จะทำอิบาดะห์ให้เยอะกว่าเดิมคนคนหนึ่งได้พบกับเดือนรอมฎอนแล้วแต่ว่าได้พบในสภาพที่บกพร่องเมื่อยี่สิบวันแรกมีการบกพร่องก็มีโอกาสในสิบคืนสุดท้าย ซึ่งมีวันประเสริฐ ที่เรานั้นไม่รู้ว่าจะอยู่ในวันไหนก็ทำให้ดีประดับประดาด้วยกับความอดทนต่อการ ภักดีต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับแล้วก็ปฏิบัติการงานในช่วงโค้งสุดท้ายในช่วงสิบคืนสุดท้ายของเดือนรอมฎอนให้มากๆแล้วก็บรรพชนชาวสลัฟ ของอุมมะห์เนี่ยก็ได้ปรากฏ ในการที่จะละหมาด ให้ยาวนานในช่วงกลางคืนนะครับตามแบบอย่างของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมสำหรับบรรดาผู้ศรัทธานั้นจะต้องมีสองความขมักเขม้นในตัวของเขาในเดือนรอมฎอนความขมักเขม้นหรือความพยายามอันแรกก็คือในช่วงกลางวัน ความพยายามหรือความขมักเขม้นต่อการถือศีลอดนะครับแล้วขมักเขม้นที่สอง ความพยายามที่สอง ก็อยู่ในช่วงของกลางคืน ขมักเขม้นต่อการดำรงละหมาดนะครับ ดังนั้นสำหรับใครก็ตามที่สามารถรวมสองอย่างนี้ เอาไว้ในตัวเขาได้ก็เท่ากับว่าเขานั้นได้ให้สิทธิ์กับทั้งสองความพยายามนั้นอย่างครบถ้วนสมบูรณ์แล้วเขาก็จะเป็นส่วนหนึ่งจากบรรดาผู้ที่อดทน ที่จะได้รับผลตอบแทน โดยที่ไม่สามารถจะคำนวณนับได้เลยและจำเป็นต่อ มุสลิมทุกคนนะครับในการที่จะกระตุ้นส่งเสริมครอบครัวให้มีความกระฉับกระเฉงทำให้ปรารถนาในการที่จะทำอิบาดะห์โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ในฤดูกาลที่ยิ่งใหญ่นี้และแท้จริงการตื่นนะ ในช่วงเวลาเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่าย นะครับแต่ว่าก็จำเป็นจะต้องมีการชี้แนะต่อครอบครัว แล้วก็ฝึกฝนสู่การใช้สอย ประโยชน์จากช่วงเวลาของกลางคืน แล้วก็ให้ระวังให้มากๆที่ประโยชน์ที่เราแสวงหาไว้นั้นอ่ะมันจะหายไป ด้วยกับการซุบซิบนินทาความยิ่งใหญ่จาก เรื่องดังกล่าวนั้นก็คือการที่ผู้คนนั้นใช้เวลาหมดไปกับการละหมาด แล้วก็อดหลับอดนอนในกลางคืนของพวกเขา แต่ การอดหลับอดนอนของพวกเขานั้นนะไปอยู่ในสถานที่ที่ต้องห้าม ไปอยู่รวมตัวอยู่กับบรรดาผู้ที่ ทำบาป นะครับนี่คือความขาดทุน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้น ทำให้พวกเรา ห่างไกลจากสิ่งไม่ดีต่างๆเหล่านี้ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้หัวใจของพวกเรานั้นเข้มแข็ง มั่นคงต่อการทำอิบาดะห์เพื่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพื่อที่ให้เรานั้นจะได้พบกับค่ำคืนอัลกอดร์ นะครับ ซึ่งเป็นค่ำคืนที่ดีกว่าพันเดือน นะครับและเราก็หวังอย่างยิ่งว่าจะเป็นผู้ที่ทำอิบาดะห์แล้วอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบรับขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทรงตอบรับในการงานของพวกเราไม่ว่าจะเป็นการละหมาดการถือศีลอดการอ่านอัลกุรอาน และการขอดุอาของพวกเราสุดท้ายนี้ก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำให้พวกเรานั้นอยู่บนแนวทางอันเที่ยงตรงที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงพอใจวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะฮ์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์